ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ 3 รุ่นใหม่ นั่นก็คือ DRZ 4S Raider R150 และ Smash FI 115 Plus ในช่วงที่ผ่านมาก็มีแฟนคลับ Suzuki ขอให้ผมช่วยรายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง เพราะว่า Suzuki นั้นนานๆจะมีการเปิดรถใหม่สักครั้ง และคราวนี้มาทีเดียว 3 รุ่น บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า ขณะนี้สถานการณ์ของ Suzuki ในเมืองไทยยังคงไม่สู้ดีนัก ยอดขายในปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมาทำสถิติต่ำที่สุด ตั้งแต่มีการตั้งโรงงาน Suzuki ในเมืองไทย โดยมีตัวเลขเพียง 4,141 คัน สำหรับ 6 เดือนแรกของปี 2568 Suzuki ขายได้ 2,381 คัน ประมาณการได้ว่าปีนี้ ยอดขาย Suzuki จะอยู่ที่ 4,700 ถึง 4,800 คัน ก็จะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยครับ ยอดขายของ DRZ 4S คงจะมีตัวเลขไม่มากนัก ส่วน Raider R150 ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาของปี 2568 มีตัวเลขการขายเพียง 89 คัน การปรับโฉมใหม่ในครั้งนี้ มาพร้อมกับกุญแจ smart key สังเกตดูก็จะเห็นมีปุ่มสวิตช์เตาแก๊สอยู่ที่อกรถ มาพร้อมระบบเบรก ABS น่าเสียดายว่าไม่มี Upside Down Suzuki คงไม่สามารถหวังยอดขายกับ Raider R150 ได้สักเท่าไหร่นัก ส่วนรุ่น Smash FI 115 Plus ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาขายได้ 900 คัน การปรับชุดเรือนไมล์แบบดิจิตอล LCD มาพร้อมกับกะโหลกไฟและไฟหน้าใหม่ในแบบ LED รวมถึงเบรก UBS น่าจะมีส่วนช่วยเพิ่มยอดขายให้กับ Suzuki ได้เป็นกอบเป็นกำ ล่าสุด Honda เพิ่งเปิดตัวเว็บ 125 รุ่นใหม่ หน้าจอเรือนไมล์ยังคงเหมือนเดิม เป็นแบบเข็มวัดความเร็ว และมีจอดิจิตอลเล็กๆ แต่ว่า Smash FI 115 Plus รุ่นใหม่ จัดเต็มด้วยจอ LCD สามารถโชว์จุดขายในความเป็นผู้นำเรื่องของรถครอบครัวเรือนไมล์ดิจิตอลรายแรกของเมืองไทย มาดูกันครับว่า Smash รุ่นใหม่ จะสามารถพลิกฟื้น Suzuki ให้กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกสักครั้งหรือไม่ มีกระแสข่าวว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ